ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข1ครับ ยศยาพรตันตุ้ย สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 58 กิโลกรัม 33 27 37 อำเภอเวียงสาส่งเข้าประกวดครับ
มาพร้อมกับหมายเลข2วรการอายุยืน ส่วนสูง 160 น้ำหนัก 45 30 24 33 โครงการพักวราส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญพบกับหมายเลข3ครับ เกวลินนุราช สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 56 กิโลกรัม 33 26 34 อำเภอแม่จริมส่งเข้าประกวดครับ
และสาวงามหมายเลข 4 พิจิตราดูมณี สูง 173 น้ำหนัก 69 34 27 38 ร้านเพื่อบ้านสวยส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะครับท่านสามารถส่งคะแนนขวัญใจมหาชนได้อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับนางงามก็ทำหน้าที่ของนางงามคุณผู้ชมก็ทำหน้าที่ของคุณผู้ชมนะครับ ต่อไปนะครับไปพบกับหมายเลข5ครับ ชยานิตสามสังสูง162เซนติเมตรน้ำหนัก49กิโลกรัม30 24 33อำเภอเมืองน่านร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดครับ
และสาวงามหมายเลข 6 พันวรินทร์ยังเหล็ก ส่วนสูง 176 น้ำหนัก 70 35 27 40 ร้านสละเงินส่งเข้าประกวดค่ะ
ท่านที่ติดตามชมการประกวดนางสาวน่านในวันนี้นะครับท่านลองดูนะครับว่าผ้าพื้นเมืองน่านของเรานั้นเมื่อนำมาออกแบบตัดเย็บให้เป็นเสื้อผ้าที่มีความร่วมสมัยนะครับก็มีความสวยงามและสวมใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะครับเช่นเดียวกันกับสาวงามหมายเลข7ครับชลันดากันนาลักษณ์
ค่ะ
สูง167เซนติเมตรน้ำหนัก57กิโลกรัม31 26 37 อำเภอเชียงกลางส่งเข้าประกวดครับ
และในช่วงนี้ก็สามารถส่งกำลังใจนะคะให้กับสาวงามด้วยการซื้อในส่วนของช่อดอกไม้นะคะให้กับสาวงามที่ได้ยนโฉมอยู่บนเวทีค่ะมาพร้อมกับสาวงามหมายเลข 8 นิรมนพมรส่วนสูง 167 น้ำหนัก 64 35 38 37 โครงการ
ขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 9 ครับ กฎชกรสิทธิมงคล สูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม 31 25 35 อำเภอนาน้อยส่งเข้าประกวดครับ
เสียงเชียร์มาพร้อมกับดอกไม้ให้กำลังใจสาวงามของเรานะคะเพื่อที่จะให้สาวงามของเรานะคะได้รับในส่วนของรางวัลขวัญใจมหาชนของเราได้ในค่ำคืนนี้ค่ะ และสาวงามหมายเลขถัดไปสาวงามหมายเลข 10 กนกวรรณศรีปัญญาส่วนสูง 172 น้ำหนัก 47 29 22 34 ร้านกาแฟช้างปาร์คส่งเข้าประกวดค่ะ
เราไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ครับ หมายเลข 11 นงนภัส อุทธวัง สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม 32 24 34 โครงการบ้านน่าน น่านโฮม โดยบริษัท BJ 99 Development จำกัด ส่งเข้าประกวดครับ ท่านจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์นั้นนะครับ ก็จะมีชุดที่สวมใส่
ค่ะ
ทั้งกลางวันนะครับ ชุดราตรีนะครับ ชุดทำงานก็ได้นะครับ
และสาวงามหมายเลขถัดไปนะคะสาวงามหมายเลข 12 รุ่งไพรินฝีปากเพาะสูง 165 น้ำหนัก 52 29 24 34 ถุงทองคาเฟ่ส่งเข้าประกวดค่ะ
วันนี้นะครับกำลังใจจากสาวงามแต่ละหมายเลขนั้นมากันอย่างอบอุ่นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะครับ รวมทั้งท่านนายอำเภอ ท่านนายกกิ่งกาชาดของแต่ละอำเภอ
ค่ะ
วันนี้ก็มากันเยอะเลยนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจพร้อมคะแนนขวัญใจมหาชนด้วยนะครับ ขอเชิญพบกับสาวงามหมายเลข 13 ครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 จิราวันปัญญาแก้วพลอย สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม 36 24 42 ครับ อำเภอบ้านหลวงส่งเข้าประกวดครับ ท่านที่ติดตามชมการประกวดท่านอาจจะดูไอเดียก็ได้นะครับของการออกแบบชุดแต่ละชุดนั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพื่อที่ว่าอาจจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการตัดชุดของตัวท่านเองนะครับ
และลำดับถัดไปนะคะสาวงามหมายเลข 16 นิชาพัฒน์ภูปาน ส่วนสูง 169 น้ำหนัก 51 กิโลกรัม 30 23 35 จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับการเพิ่มคะแนนขวัญใจมหาชนนะครับ ท่านสามารถเดินมาที่บริเวณด้านหน้าเวที
ค่ะ
ด้านหน้าสาวงามของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็มอบดอกไม้ให้กับสาวงามของท่านได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอเชิญพบกับหมายเลข
ใช่แล้วค่ะ
17 ครับ กรวรินทร์พุทธวงศ์สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 42 กิโลกรัม 30 25 33 ท็อปฟาร์มาอินเตอร์ แอนด์เซอร์วิสจำกัดส่งเข้าประกวดครับ
ตอนนี้ก็สามารถที่จะส่งกำลังใจนะคะให้สาวงามของเราได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และสาวงามหมายเลขถัดไปนะคะสาวงามหมายเลข 18 สกลสุภาสุตาค่ะมาพร้อมกับส่วนสูง 170 น้ำหนัก 48 กิโลกรัม 31 25 34 น่านซีซั่นบูติกร่วมกับน่านดิปันนาส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห วันนี้กำลังใจของแต่ละสาวงามนั้นมากันอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ท่านจะมอบดอกไม้ที่บริเวณด้านหน้าสุดของเวทีก็ได้นะครับหรือส่วนที่2ของเวทีที่เข้ามาด้านในด้านข้างคณะกรรมการก็ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
เราไปพบกับสาวงามที่จะมารับคะแนนขวัญใจมหาชนลำดับต่อไปเลยนะครับ ได้แก่หมายเลข 19 ครับ ธนาภาอานุ สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม 33 25 34 ห้างหุ้นส่วนจำกัดสภานุวิทย์ส่งเข้าประกวดครับ
ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าผ้าน่านที่เราเคยสวมใส่นะคะในสมัยก่อนนี้ หรือว่าสมัยโบราณนะคะเราสามารถที่จะนำมาตัดเย็บแล้วก็นำมาประยุกต์นะคะให้กับสมัยนี้เพื่อที่จะนำไปออกงานต่างๆได้แบบสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นในชุดราตรี หรือว่าชุดสวมใส่ในโอกาสต่างๆค่ะ และสาวงามนะคะท่านถัดไปสาวงามหมายเลข 21 อรุณิชาชราทิศมาพร้อมกับส่วนสูง 170 น้ำหนัก 48 กิโลกรัม 30 25 35 อำเภอสองแควส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญพบกับหมายเลข 22 นะครับ สุภาพิษสิงห์จันทร์ สูง 162 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม 30 24 35 ร้านน่านฝ้ายงาม ร่วมกับดร.เมนเทอร์ชอส่งเข้าประกวดครับ
และนี่ก็คือความงามนะคะของผ้าน่านของเรามาพร้อมกับสาวงามนะคะหมายเลขถัดไปสาวงามหมายเลข 23 อริชาพัฒน์ยศนันทิพัฒน์มาพร้อมกับส่วนสูง 172 น้ำหนัก 52 กิโลกรัม 32 24 35 อำเภอสันติสุขส่งเข้าประกวดค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับสำหรับคะแนนขวัญใจมหาชนนั้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นจากการมอบดอกไม้ให้แก่ผู้เข้าประกวดนะครับ การบันทึกคะแนนนั้นนะครับ จะมีการบันทึกที่จุดจำหน่ายส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะรีเช็คอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สาวงามได้รับดอกไม้ คณะกรรมการที่รวบรวมคะแนนก็จะมาเช็คด้านหลังเวทีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมีการเช็คแบบ double check เลยนะครับ double check ทั้งจุดจำหน่าย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากน้องๆได้ดอกไม้แล้วนะครับ
ค่ะ
มั่นใจได้เลยว่าคะแนนถึงมือน้องๆแน่นอนนะครับ ไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะครับ ได้แก่หมายเลข 24 ครับ หมายเลข 24 เยาวลักษณ์ติสระ สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 57 กิโลกรัม 31 23 37 ร้านโชคชัยฟ้าใหม่ส่งเข้าประกวดครับ
และในช่วงนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลข 25 วิมลมณีหนองแก้วนะคะมาพร้อมกับส่วนสูง 165 น้ำหนัก 57 กิโลกรัม 32 25 36 กูโรตีชาชักร่วมกับผ้าน่านบุรีส่งเข้าประกวดค่ะ
เราไปพบกับผู้เข้าประกวดลำดับต่อไปนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 26 ครับ หมายเลข 26 ภัทรวดีศรีรินยา สูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม 31 24 34 อำเภอนาหมื่นส่งเข้าประกวดครับ ในวันนี้นะครับสาวงามจากอำเภอใด
ค่ะ
สาวงามจากหน่วยงานใดนะครับจะเป็นผู้ที่ครองมงกุฎเงินแท้ประดับอัญมณีจากปี๊บซิลเวอร์นะครับมูลค่า 25,000 บาทคืนนี้เรารู้กันอย่างแน่นอนนะครับ
เราก็จะมาร่วมรุ้นด้วยกันนะคะสำหรับการประกวดนางสาวน่านประจำปี 2565 ค่ะและสาวงามหมายเลขถัดไปนะคะสาวงามหมายเลข 27 สุภาพรมังคละมาพร้อมกับส่วนสูง 160 น้ำหนัก 51 กิโลกรัม 31 24 34 อำเภอท่าวังผาส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญพบกับหมายเลข 28 ครับ ว่าที่ร้อยตรีหญิงเฉลิมขวัญกุศล สูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม 31 24 35 อำเภอบ่อเกลือ ร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านสวนครูเก่งส่งเข้าประกวดครับ
ตอนนี้ก็สามารถส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องๆด้วยการซื้อช่อดอกไม้นะคะที่อยู่ทางด้านข้างเวทีก็จะมีอยู่ 4 จุดด้วยกันที่จะให้ทุกๆท่านนะคะได้ร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสาวงามหมายเลขถัดไปนะคะสาวงามหมายเลข 29 สิรินทิพย์กาตาคำส่วนสูง 160 น้ำหนัก 46 กิโลกรัม 28 23 33 อำเภอภูเพียงส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับท่านที่มามอบดอกไม้ให้แก่สาวงามนะครับต้องขอรบกวนและขอความกรุณาท่านได้สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวท่านเองแล้วก็สาวงามด้วยนะครับไปพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
ค่ะ
30 ครับ หมายเลข 30 นิลุชาใจเสมอ สูง 164 เซนติเมตรน้ำหนัก 55 กิโลกรัม 32 25 34 อำเภอทุ่งช้างส่งเข้าประกวดครับ
และเราก็ได้เดินทางมาถึงสาวงามหมายเลข 31 ค่ะ สาวงามหมายเลข 31 เปรมรินศรีชนะ มาพร้อมกับส่วนสูง 168 น้ำหนัก 58 กิโลกรัม 33 28 37 อำเภอปัวส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญพบกับหมายเลข 32 ครับ หมายเลข 32 ธิตินันขันชัย สูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 56 กิโลกรัม 32 24 36 กองทหารพรานที่ 32 ส่งเข้าประกวดครับ เอาละครับทุกท่านครับ และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำหรับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ที่ติดตามรับชมการประกวดอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ ทั้งกองเชียร์
ค่ะ
ทั้งผู้สนับสนุน ทั้งผู้ปกครองของสาวงามแต่ละหมายเลขนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับสาวงามกำลังรอคะแนนขวัญใจมหาชนเพิ่มเติม ท่านสามารถส่งคะแนนขวัญใจมหาชนในรอบนี้ได้เลยนะครับ เชิญเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ชมการประกวดอยู่ในวันนี้นะครับ เราจะไปเติมกำลังใจพร้อมทั้งคะแนนขวัญใจมหาชนให้แก่สาวงามของท่านกันต่อนะครับในช่วงนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ สามารถแจ้งหมายเลขได้นะคะอยากให้หมายสาวงามหมายเลขไหน มาสาวงามหมายเลข 22 นะคะเชิญรับช่อดอกไม้ด้านหน้าเวทีเลยค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ
ท่านแจ้งที่เราสองคนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าสาวงามของท่านอยู่ไกลจากรัศมีนะครับในการมอบดอกไม้อยู่ด้านนู้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าท่านมาอยู่ด้านนี้ ท่านแจ้งเราก็ได้ว่าเป็นหมายเลขใดนะครับ ที่ท่านจะมอบดอกไม้ให้ แต่อย่าแจ้งผิดนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคะแนนตกเป็นของหมายเลขอื่นทันทีนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเราให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าก็มีนะครับ ด้านหน้าก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถมอบให้ด้านหน้าก็ได้นะคะด้านข้างเวทีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ท่าน ใช่ครับ ครับท่านนายอำเภอต่างๆ ท่านนายกกิ่งกาชาดวันนี้ก็มากันหลายท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
สาวงามแต่ละท่านเนี่ยทำหน้าที่เพื่ออำเภอของท่านเลยนะครับ ดังนั้นกำลังใจพร้อมคะแนนขวัญใจมหาชนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ อย่าปล่อยให้สาวงามผู้ซึ่งทำหน้าที่
ค่ะ
ให้หน่วยงานท่านอำเภอท่านต้องเคว้งคว้างนะครับ
วันนี้ก็มาหลากหลายอำเภอเช่นเดียวกันนะคะอย่างจังหวัดน่านของเราก็มีทั้งหมด 15 อำเภอก็มีสาวงามนะคะที่เป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอแล้วก็เป็นตัวแทนของแต่ละหน่วยงานนะคะได้มามอบความสุขแล้วก็มอบความงามนะคะบนชุดผ้าสิ้นน่านที่ทุกท่านกำลังได้เยี่ยมชมกันอยู่ดังนั้น ร่วมให้กำลังใจสาวงามของเรานะคะด้วยการให้ช่อดอกไม้จากสาวงามนะคะก็จะมีจุดบริเวณสำหรับการซื้อช่อดอกไม้อยู่ 4 จุดด้วยกันนะคะช่อดอกไม้ 100 บาทได้ 1 คะแนนนะคะช่อดอกไม้ 300 บาท 3 คะแนนค่ะ 500 บาทได้ 5 คะแนนและ 1,000 บาทได้ 10 คะแนนค่ะ
หมายเลข 10 นะครับรับคะแนนขวัญใจมหาชนได้เลยนะครับจะมี ผู้ที่สนับสนุนดอกไม้พร้อมทั้งคะแนนมอบให้นะครับหมายเลข 10 นะครับเชิญได้เลยนะครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับสาวงามแต่ละหมายเลขก็อาจจะเห็นว่าผู้สนับสนุนของหมายเลขท่านนี่นะครับเดินเอาดอกไม้มาให้ท่านก็สามารถไปรับได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าสาวงามหมายเลขใดนะครับที่มองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวเราก็จะเชิญสาวงามหมายเลขดังกล่าวนี้ออกไปรับดอกไม้
ค่ะ
พี่เลี้ยงนะครับตลอดจนผู้สนับสนุนก็แจ้งเรามาได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับการประกวดในรอบที่ 2 ก็คือชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์นั้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการตัดสินชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์นะครับพร้อมทั้งมอบรางวัลพิเศษในช่วงนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ
สาวงามก็จะยืนอยู่เพื่อรับคะแนนขวัญใจมหาชน
ค่ะ
และนะครับ รอฟังผลการตัดสินชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ยอดเยี่ยมในปีนี้ด้วยครับ
เอาละค่ะตอนนี้ก็สามารถที่จะให้กำลังใจสาวงามได้นะคะสามารถแจ้งหมายเลขได้นะคะ เพราะว่าบางทีสาวงามนะคะอยู่บริเวณทางด้านหน้าไฟสปอตไลท์นะคะอาจจะส่องแล้วก็สาวงามนะคะอาจจะมองไม่เห็นบริเวณด้านหน้าเวทีก็สามารถแจ้งพิธีกรทั้งสองท่านได้ค่ะ
หมายเลข 21 นะครับเชิญเลยครับหมายเลข 21 ครับ รับคะแนนขวัญใจมหาชนได้เลยนะครับ 21 นะครับ หมายเลข 10 อีกรอบหนึ่งนะครับเชิญเลยนะครับหมายเลข 10 ขอดูผู้ส่งเข้าประกวดนิดนึงนะครับร้านกาแฟช้างปาร์คนะครับส่วน 21 ก็เป็นอำเภอสองแควนะครับเอามาเลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับและช่วงเวลาแห่งคะแนนขวัญใจมหาชนท่านส่งมาเรื่อยๆไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจสาวงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสาวงามยังต้องการทั้งดอกไม้และคะแนนขวัญใจมหาชนด้วยนะครับหมายเลขอะไรครับพี่
ค่ะ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข
หมายเลข9 ค่ะเชิญเลยค่ะ
9 เชิญเลยครับหมายเลข 9 ด้านนี้นะครับหมายเลข 9 ด้านนี้เลย
อย่างที่พี่อาร์ตได้บอกไปว่าอย่าปล่อยให้สาวงามของเราเคว้งคว้างด้านบนเวทีนะคะก็สามารถส่งกำลังใจให้กับสาวงามได้ทุกๆรอบสำหรับนะคะการเก็บคะแนนนะคะเราก็จะเก็บ3รอบด้วยกันนะคะรอบแรกก็ผ่านไปแล้วสำหรับ รอบชุดกีฬานะคะรอบนี้ก็จะเป็นรอบชุดพื้นเมือง น่านเบญจภาคีค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ยังพอมีเวลานะครับก่อนที่เราจะไป ฟังผลการตัดสินในตำแหน่ง ผ้า น้องๆจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับบาลานีบอกว่าผมอายครับปีบอกเป็นหยังผมอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจที่ดีอย่างยิ่งเลยครับ ช่วงนี้ท่านอาจารย์ทักษิณาจะมี ข้อแนะนำนะครับหรือว่ามี รายละเอียดของ ผ้าน่านนะครับได้เพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมครับสำหรับท่านอาจารย์ทักษิณาธรรมสถิตนะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของผ้าพื้นเมืองน่านและผ้า พื้นถิ่นนะครับในแต่ละส่วนด้วยนะครับท่านอาจารย์ทักษิณาจะมีรายละเอียดที่จะพูดถึงผ้าพื้นเมืองน่านสักนิดหนึ่งไหมครับเรียนเชิญท่านเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องอาร์ต ค่ะก็ เราสามคนนะคะ มีอาจารย์เทิดศักดิ์นะคะ แล้วก็มีน้องอ ทีวรานะคะ เราก็นั่งชม ชุดสวยๆนะคะ จากสาวงามทั้ง 29 สาวงามนะคะ ก็เห็นว่า แต่ละสาวงามก็นำเอาผ้าของจังหวัดน่านนะคะ มาตัดเย็บ ให้เป็นชุดสวยงาม แต่ว่ามันก็จะมีบางชุดนะคะที่ไม่ใช่เป็นผ้าน่านนะคะ ซึ่งโจทย์ของเรานะคะก็คือต้องเป็นผ้าน่านนะคะ แล้วก็เอามาตัด เย็บให้สวยงาม สามารถที่จะใส่ได้ ทั้ง ทำงานนะคะแล้วก็ทั้งเป็นชุดที่จะไปในงานต่างๆได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์นะคะที่เราให้กับน้องๆไปนะคะซึ่งวันนี้แต่ละชุดก็สวยงามมากนะคะ สวยงามจนคณะกรรมการก็ต้องมาดูว่าเราจะให้ความสำคัญกับชุดไหน นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะและเราก็ส่งให้กับ เจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ทักษิณาธรรมสถิตผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าพื้นเมืองน่านนะครับที่ได้ให้รายละเอียดในการตัดสินในการแข่งขันและการประกวดในรอบที่2นี้นะครับดังที่ท่านอาจารย์ทักษิณาได้เรียนให้ทราบว่าในขณะนี้ผลการตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
และอยู่ในมือของเราทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับวันนี้นะครับผู้เข้าประกวดทั้งหมดคณะกรรมการจัดงานตลอดจนคณะกรรมการตัดสินและเราสองคนและชาวน่านทุกท่านนะครับได้รับกำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลยครับจากท่านพ่อเมืองน่านนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านวิบูลย์แววบัณฑิตพร้อมทั้งท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านครับคุณสุดารัตน์แววบัณฑิตขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับลำดับต่อจากนี้ไปเป็นการประกาศผลรางวัล ชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ยอดเยี่ยมในการประกวดนางสาวน่านประจำปี 2565 ครับขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลได้แก่คุณเดชาสงประเสริฐประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านครับพร้อมด้วยท่านอาจารย์ภานุพงศ์สิทธิวงศ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองน่านเป็นผู้ร่วมมอบรางวัลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้านบนเวทีเลยนะคะเพื่อที่เราจะทำการมอบรางวัลนะคะให้กับ นางสาวน่านนะคะในชุดพื้นเมืองประยุกต์ค่ะ
ครับสำหรับรางวัลนะครับชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์นะครับคุณเดชาสงประเสริฐประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านท่านจะเป็นผู้มอบป้ายเงินรางวัลมูลค่า
ค่ะ
5,000 บาทครับและท่านอาจารย์ภานุพงศ์สิทธิวงศ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองน่านจะเป็นผู้ที่มอบสายสะพายประจำตำแหน่งครับและผู้ที่ได้รับรางวัลชุดพื้นเมืองน่านประยุกต์ในการประกวดนางสาวน่านประจำปี
ค่ะ
2565 ได้แก่สาวงามหมายเลข อะไรดีครับ
ได้แก่สาวงามหมายเลข
หมายเล ข
23 ค่ะ
23 ครับคุณอริชาพัฒน์ยศนันทิพัฒน์ครับอำเภอสันติสุขส่งเข้าประกวดครับ
คุณ ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับท่าน อาจารย์ภานุพงศ์จะเป็นผู้มอบสายสะพายประจำตำแหน่งก่อนนะครับ
ค่ะ สวยงามนะคะ หมายเลข 23 ได้สวมใส่ให้กับทุกท่านนะคะได้มาชมความสวยงามด้านหน้าเวทีค่ะ
คุณเดชาสงประเสริฐก็จะมอบเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับให้แก่หมายเลข 23 ครับคุณอริชาพัฒน์ยศนันทิพัฒน์นะครับอำเภอสันติสุขส่งเข้าประกวดครับ ขอบพระคุณผู้มอบรางวัลและขอบพระคุณผู้เชิญรางวัลด้วยนะครับแสดงความยินดีกับหมายเลข 23 คุณอริชาพัฒน์ยศนันทิพัฒน์ด้วยนะครับ